สวัสดีครับ วันนี้พบกับสาระดีๆกับตรังการพิมพ์กันนะครับ โดยวันนี้เราจะพูดถึงการลดขยะไปกับตรังการพิมพ์ ปัจจุบันคนไทยใช้กระดาษเฉลี่ยปีละ 3.9 ล้านตัน หรือคนละประมาณ 60 กิโลกรัมต่อปี ดังนั้นเพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้กระดาษของคนไทย จึงจะต้องตัดต้นไม้ถึงปีละ 66.3 ล้านต้น หรือเท่ากับว่าทุกๆ 1 นาทีจะมีต้นไม้ 126 ต้นที่จะถูกโค่นลงไป ดังนั้นทางที่ดีที่จะทำให้มีการนำกระดาษที่ใช้แล้ว หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ หรือการรีไซเคิลให้มีปริมาณมากขึ้นก็คือ การรวบรวมเศษกระดาษที่ใช้แล้วในสำนักงานและบ้านเรือน โดยแยกแยะกระดาษเหล่านี้ออกจากขยะชนิดอื่น เพื่อสะดวกในการจัดเก็บ และการนำกลับไปรีไซเคิลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งในด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติครับ คุณรู้หรือไม่ หากใช้เยื่อของกระดาษรีไซเคิล 1 ตัน แทนเยื่อกระดาษบริสุทธิ์ เราจะสามารถลดพลังงานได้ 27% ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 47% ลดการปล่อยละอองอนุภาคที่ก่อให้เกิดสภาวะเรือนกระจกสู่อากาศ 28% ลดการใช้น้ำ 33% ลดเศษของแข็งที่ไม่ใช้แล้ว 54% ตรังการพิมพ์ ผู้นำอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์กระดาษรายใหญ่ของภาคใต้ มีความตระหนักในปัญหาของขยะเป็นอย่างมาก ซึ่งนอกจากเราจะผลิตบรรจุภัณฑ์รักโลกอย่างเช่นกล่องอาหารรักโลก ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วนั้น เรายังรับซื้อเศษกระดาษจากบุคคลทั่วไป เพื่อนำเศษกระดาษเหล่านั้นไปเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิล แล้วนำมาแปรรูปผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์หลากหลายชนิด เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ โดยตรังการพิมพ์มีตราชั่งที่ได้รับมาตรฐานจากสำนักงานกลางชั่งตวงวัด จึงมั่นใจได้ถึงความเที่ยงตรงและเป็นธรรม อีกทั้งเรายังมีการทดสอบความเที่ยงตรงของตาชั่งอย่างสม่ำเสมอในทุกๆปี นอกจากนี้เรายังให้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไปครับ ตรังการพิมพ์รับซื้อกระดาษชนิดใดบ้าง เรารับซื้อกระดาษทุกๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระดาษสี กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษน้ำตาล กระดาษขาวดำ กระดาษน้ำตาลอัดก้อน และกระดาษอื่นๆอีกมากมายครับ สุดท้ายนี้ ตรังการพิมพ์อยากให้ทุกๆท่านช่วยกันตระหนักถึงปัญหาขยะ และร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อโลกที่น่าอยู่ของเราตลอดไปครับ ขอบคุณครับ